สวัสดีครับนักเรียน ก่อนที่จะเริ่มเรียนในวันนี้ เรามาจิบน้ำเย็นๆสักแก้วเนาะ นี่วันนี้ครูมีน้ำหวานเย็นๆ มาจิบน้ำด้วยกันเลย สดชื่น นักเรียนเคยรู้สึกเหมือนครูไหมครับว่าเวลาเราดื่มน้ำหวานเย็นๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสดชื่น มันเย็นกว่าการดื่มน้ำเปล่าเย็นๆซะอีก หรือว่าครูคิดไปเอง หรือว่าเราคิดไปเอง จริงๆแล้วเรื่องนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ ในวันนี้ครูต่อครูณัฐพงษ์ยอดบุญเฮียง จะพาเราไปดูหลักการที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆมันสดชื่นกว่าน้ำเย็นกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนจะต้องทราบก่อนนะครับว่าน้ำเปล่าที่เราดื่มกันเนี่ยมันจะมีแต่โมเลกุลน้ำใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นคือสารบริสุทธิ์นั่นเอง ซึ่งสารบริสุทธิ์ก็จะมีโมเลกุลของน้ำตามนี้ครับ แต่ว่าในน้ำหวานที่เราดื่มกัน มันคือน้ำที่ผสมกับน้ำตาล แปลว่าในเครื่องดื่มนี้ก็จะมีโมเลกุลของน้ำตาล ซึ่งจะละลายอยู่ในน้ำ ซึ่งลักษณะสารนี้ก็จะเรียกว่าสารละลายนั่นเองครับ ซึ่งอนุภาคที่เป็นสีน้ำเงินก็จะแทนด้วยตัวละลายนั่นเองครับ ปกติสารเมื่อมีอุณหภูมิที่ลดต่ำลง มันจะทำให้โมเลกุลของสารเกิดการดึงดูดกันนะครับ เกิดการสร้างแรงดึงดูดกันนะครับ จนกระทั่งของเหลวมันกลายเป็นของแข็ง ซึ่งอุณหภูมิที่ทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งได้ นั่นเรียกว่าจุดเยือกแข็งครับ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราให้ความร้อนกับสารนั้น จะทำให้เกิดการสลายแรงดึงดูดครับทำให้ของเหลวกลายเป็นแก๊ส ซึ่งอุณหภูมิที่ทำให้ของเหลวกลายเป็นแก๊ส นั้นเรียกว่าจุดเดือดครับผม แต่การที่เราเอาสารอื่นมาผสมลงในสารบริสุทธิ์นั้น มันทำให้สารนั้นกลายเป็นสารละลาย ซึ่งเราก็เติมโมเลกุลของสารนั้นลงไปในสารบริสุทธิ์ทำให้โมเลกุลของตัวละลายนั้น เกิดการขัดขวางไม่ให้เกิดการสร้างแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุล และขัดขวางไม่ให้เกิดการสลายแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลนั่นเองครับ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ในการขัดขวางการสร้างแรงดึงดูดนั้นก็จะทำให้อุณหภูมิของสารละลายตัวนั้นจะต้องลดต่ำลงไปมากกว่านี้อีก เพื่อที่จะทำให้ของเหลวสามารถกลายเป็นของแข็งได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าจะทำให้จุดเยือกแข็งลดลงนั่นเองครับ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมน้ำหวานที่เราดื่มนั้นนะครับ มันถึงสามารถเย็นลงได้มากกว่าน้ำเปล่าธรรมดานั่นเอง และในทางกลับกันครับ จากการขัดขวางการสลายแรงดึงดูด เพื่อที่จะทำให้สารในสถานะของเหลวกลายเป็นแก๊ส นั่นหมายความว่าอุณหภูมิของสารละลายนั้นจะต้องเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม นั่นแปลว่าจุดเดือดจะต้องเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นักเรียนจะพบเจอได้ก็ต่อเมื่อสารบริสุทธิ์ครับเกิดการผสมกับตัวละลายทำให้เกิดเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ ก็คือ 1. จุดเยือกแข็งลดลง และ 2 ครับ จุดเดือดจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งสมบัติทั้ง2อย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งในสมบัติที่มีชื่อว่าสมบัติคอลิเกทีฟครับ สมบัตินี้จะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมแลลครับ หน่วยโมแลลนะครับหรือ molality ความหมายก็คือตามนี้นะครับ อาจจะงงๆ ลองฟังคำอธิบายของครูเนาะ ถ้าสมมติว่าสารละลายตัวนั้นมีตัวทำละลายที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าเกิดความเข้มข้นของเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้น แปลว่าจำนวนโมลของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ และก็จะทำให้จำนวนโมเลกุลเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดการขัดขวางการเปลี่ยนสถานะนั่นเอง จึงทำให้จุดเดือดเพิ่มมากยิ่งขึ้น และจุดหลอมเหลวลดต่ำลงนั่นเองครับ ซึ่งจากตัวอย่างนี้ เราจะยังเห็นว่ามีตัวละลายน้อยอยู่ใช่ไหมครับ จึงทำให้น้ำสามารถระเหยได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าครูเพิ่มตัวละลายไปครับ เห็นไหม จะเห็นว่าน้ำที่ระเหยมันน้อยลงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละลายเพิ่มขึ้น ความเข้มข้นมันเพิ่มขึ้นมาก เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าจะทำให้น้ำเกิดการระเหยได้มากยิ่งขึ้น เราก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิให้สารละลายตัวนี้ครับ ข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือสมบัตินี้จะไม่ขึ้นกับชนิดของตัวละลายครับ เราลองดูตัวอย่างนี้นะครับ ครูมีสารละลาย A ครับ และมีสารละลาย B สารละลายทั้ง2ตัวนี้มีปริมาณของตัวทำละลายที่เท่ากันนะครับ นักเรียนคิดว่าการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดของสารละลาย2ตัวนี้ และการลดลงของจุดเยือกแข็งของสารละลาย2ตัวนี้น่าจะเป็นยังไงครับ ใบ้ให้นะ ให้เราลองดูโมเลกุลของ A และโมเลกุลของ B นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าโมเลกุลในสารละลาย A และโมเลกุลในสารละลาย B มันมีจำนวนเท่ากันใช่ไหมครับ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าสารละลายทั้งสองตัวนี้มีความเข้มข้นเท่ากันครับ ในเมื่อมันมีความเข้มข้นเท่ากันครับ มีจำนวนโมเลกุลที่เท่ากัน ดังนั้นสมบัติของจุดเดือดที่จะต้องเพิ่มขึ้นก็ต้องเท่ากันครับ และจุดเยือกแข็งที่ลดลงก็ต้องเท่ากันเช่นกันครับ จนถึงตอนนี้นักเรียนก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมน้ำหวานเย็นๆถึงดื่มไปแล้วรู้สึกสดชื่นมากกว่าน้ำเปล่าเย็นๆนั่นก็เป็นเพราะว่าสมบัติของสารละลายที่ยิ่งมีความเข้มข้นมากๆจุดเยือกแข็งก็จะลดต่ำลงทำให้อุณหภูมิของน้ำนั้นสามารถเย็นลงได้มากขึ้นนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันถ้าเราเอาน้ำหวานนั้นไปตั้งไฟให้เดือด จุดเดือดก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นแปลว่าจะทำให้น้ำหวานตัวนั้นมีความร้อนมากยิ่งขึ้นดังนั้นเวลาเอาไปตั้งไฟนักเรียนก็ต้องระวังความร้อนนี้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันนักเรียนเคยเจอเหตุการณ์ที่มีการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดและมีการลดลงของจุดเยือกแข็งของสารละลายไหมครับ ถ้ามีเราลองมาบอกที่ท้ายคลิปได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ